อ่าสวัสดีครับ ผมช่างมิ้นจากแผนก support นะครับ เรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเราทำการสอนวิธีการใช้งานแบบ สี่จี ไปแล้วนะครับ ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเซตอะไรนะครับ ต่อมานะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของโหมด Wi-Fi หรือสายแลนนั่นเองนะครับ ในส่วนของโหมดนี้นะครับ ถ้าเป็นโหมด Wi-Fi เนี่ยเราต้องทำการเซตก่อนนะครับ กล้องถึงจะจับ Wi-Fi ที่หน้างานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการถอดซิม สี่จี ออกนะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะครับผม สักครู่หนึ่งนะครับ อ่า หลังจากที่เราถอดซิมออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการ DIP switch นะครับ ตอนแรกเนี่ย DIP switch จะอยู่ที่ สี่จี นะครับ จะเห็นว่าเล็กๆนะครับผม ให้เรา dip ไปทางขวานะครับ ปึ๊บทีหนึ่งอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็ทำการเสียบไฟเข้ากับตัวกล้องนะครับผม อ่า step เดิมเลยครับผม ก็คือให้กล้องเนี่ยทำการ detect แล้วก็มีภาษาอังกฤษพูดก่อนนะครับผม ระหว่างรอนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Hiview Wi-Fi ขึ้นมาได้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็เข้าหน้าแอปรอไว้เลยนะครับ
Start configuration mode.
โอเคครับ หลังจากที่กล้องทำการ detect ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่หน้าตัวแอปนะครับ แล้วก็ไปที่ขวามือบนนะครับ ไปที่บวกนะครับ เราเอาในส่วนของโทรศัพท์เนี่ยมาสแกนเลยนะครับผม อ่า สแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่า เราต้องทำการอนุญาตก่อนนะ อ่า หลังจากเราอนุญาตเสร็จแล้วนะครับ พอสแกนเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมาเป็นเลข ไอ ดี นะครับ บอกเราเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะทำการ search หา device ไอ ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้ไอ้เจ้าตัวกล้องตัวเนี้ยจับ Wi-Fi ที่หน้างานนะครับ เราก็ทำการกด add เลยครับผม อ่า หลังจากที่ Connect เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของหน้าคล้ายๆกับคู่มือของตัวแอปเลยนะครับ เราต้องทำขั้นตอนทีละ step ตามแอปเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เขาบอกว่าให้ Open Setting Select Wi-Fi ก็คือไปจับ Wi-Fi ก่อนนะครับ จับ Wi-Fi ในที่นี้คืออะไร จับ Wi-Fi ของเจ้าตัวกล้องตัวนี้นั่นเองนะครับ ชื่อ Wi-Fi นะครับ จะบอกเป็นคู่มืออย่างนี้เลยนะครับ เราก็ทำการ go to setting ได้เลยครับผม แล้วก็เปิด Wi-Fi นะครับ อ่า เราก็จะเจอเป็นในส่วนของตัวชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้องของเราแล้วนะครับ ที่ลงท้ายด้วย เจ็ดหกสี่หนึ่ง นะครับผม อ่า เราก็ทำการจับ Wi-Fi นะครับ ใส่ password เป็น หนึ่งแปดตัว หกเจ็ดแปด อ่า โอเคครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ อ่า ในส่วนของบางโทรศัพท์บางรุ่นนะครับ เวลา Wi-Fi มันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม อินเทอร์เน็ตอาจไม่พร้อมใช้งานนะครับ ให้เรากดคำว่ารักษาการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้นะครับ อย่าไปกดยกเลิกหรือว่าเลิกเชื่อมต่อนะครับ ไม่งั้นมันจะเด้งไปจับ Wi-Fi ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ทำให้เวลาเราจับ Wi-Fi เนี่ยนะครับ ตัวแอปมันจะไม่ให้เราไปต่อนะครับ เราก็กดทำการรักษาเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้นะครับ อ่า ก็ยังคงจับเป็น Wi-Fi กล้องอยู่นะครับ คราวนี้เราก็ทำการกดกลับมานะครับ กลับมาที่ในส่วนของตัวแอปนั่นเองนะครับผม อ่า พอกลับมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะให้ใส่ในส่วนของ password ถ้าเราตั้งไว้นะครับ แต่ว่าผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของกล้องใหม่จะไม่มี password นะครับผม confirm ไปนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ ว่าเป็นกล้องตัวที่เราจับอยู่นั่นเองนะครับ เราก็ทำการกด Remote View ต่อเลยนะครับ แล้วก็อนุญาตตลอดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวแอปก็จะให้เราเลือกหา Wi-Fi ที่หน้างานที่ต้องการที่จะจับนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคลิปที่บอกนะครับว่า ห้าจี เราใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากล้องมันรองรับแค่ สองจุดสี่จี นะครับ อ่า Wi-Fi ที่เราจะใช้ชื่อว่าเทพมิ้น สองจุดสี่จี นะครับ แล้วก็ใส่ password ของ Wi-Fi เลย อ่า หลังจากเราใส่รหัส Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดทำการ confirm นะครับ หรือว่าสามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่ารหัส Wi-Fi ถูกต้องไหม ต้องถูกต้องนะครับผม ไม่งั้นเสียเวลานะครับ เราก็กดทำการ confirm นะครับ แล้วก็รอให้กล้องกับ Wi-Fi เนี่ยมันจับกันสักครู่หนึ่งนะครับ
Wireless settings, please wait.
อ่า พอมันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะบอกแจ้งขึ้นมานะครับว่า config the network successfully นะครับ
The wireless connection is successful.
อ่า ก็คือสามารถตัวกล้องเนี่ยสามารถจับ Wi-Fi ที่หน้างานได้แล้วนะครับ ก็จะแจ้งบอกเลยนะครับว่าไอตัวกล้องเนี่ยเป็นเป็น device เป็นเลข ไอ ดี อะไรนะครับผม เราก็กด confirm ต่อไปเลยนะครับ ต่อมามันก็จะให้เราตั้งชื่อกล้องครับว่าเราต้องการตั้งแบบไหน เราก็ตั้งเหมือนเดิมครับผม Test Speed Dome อันนี้แล้วแต่ลูกค้าตั้งนะครับ แล้วก็กด confirm อ่า พอ confirm เสร็จก็คือเสร็จสิ้นการ add แล้วนะครับ เราก็กด complete ไปนะครับ ก็คือ mission complete แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เรากดมาที่ในส่วนของ เราจะเห็นว่ากล้อง Speed Dome ตัวเนี้ยนะครับกำลังออนไลน์อยู่ เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ลอง control ดูก็ได้ครับผม ชืบชิง เรียบร้อยนะครับผม ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผม